สวัสดีค่ะทุกคน Khani มีเรื่องเล่าจ้า วันนี้จะมาเล่าเรื่องทางด่วนค่ะ ทางด่วนที่เขาเคลมกันว่าสวยที่สุดนะคะ ไม่รู้จริงไม่จริงนะจ๊ะ แต่มาดูกันเลยค่ะ ว่าจะสวยที่สุดจริง ๆ หรือเปล่านะคะ อันนี้ทางด่วน M6 นะคะ ทางด่วนโคราชบางปะอินนะคะ หรือว่านครราชสีมาบางปะอินนะคะ ทุกคนเป็นทางด่วนใหม่นะคะ ยังไม่ได้เก็บค่าผ่านทางนะคะ ตอนนี้เปิดให้ขึ้นฟรีอยู่นะจ๊ะ อันนี้นะคะทางออกไปกรุงเทพนะคะ ออกไปพระนครศรีอยุธยานะคะ ตรงนี้นะคะใกล้ถึงเขื่อนลำตะคองแล้วทุกคน นี่จ้า วิวทิวทัศน์สองข้างทางนะคะ ก็จะเป็นภูเขาแบบนี้ทุกคน แล้วก็มี นี่ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีวิวของกังหันลมทุกคนสวยมาก นี่จ้า ยิ่งวันฟ้าใสๆแบบนี้นะคะ บรรยากาศจะดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าอุโมงค์กัน นี่จ้า ว้าว ก็สวยนะทุกคน นี่ค่ะ อุโมงค์ฟ้าใสๆอุโมงค์สวยๆนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ เป็นคนโคราชหรือว่าผ่านเส้นทางโคราชไปสู่อีสานนะคะ ประตูสู่อีสานนะคะ โคราชเรานะคะ นี่ก็อาจจะได้ขึ้นนะคะ ดูสิทุกคนวิวสวยมาก ฟ้าใส แล้วเราก็จะเข้าสู่ทางด่วนนะคะ ที่พาดผ่านไม่ใช่พาดผ่านสิ เรียบเขื่อนลำตะคองนะคะ นี่ค่ะทุกคนฝั่งภูเขาฝั่งนี้นะคะ ทุกคนนี่ฝั่งนี้ อันนี้คือเขื่อนลำตะคองนะคะ ฝั่งขวามือนะคะ นี่คือเขื่อนลำตะคองทุกคน จะเป็นทางด่วนยกระดับนะคะ ขึ้นอยู่เรียบเหนือเขื่อนลำตะคองนะคะ ทุกคนจ๋าสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ เขื่อนลำตะคองก็เป็นเขื่อนเก็บน้ำขนาดใหญ่ของโคราชนะคะ นี่ค่ะแล้วสองข้างทางก็จะเป็นภูเขาแบบนี้แล้วก็จะมีนี่ทุกคน วิวหลักล้านมาก กังหันลมจากกังหันลม วันนี้นิ่งเลยค่ะ <laughs> สองตัวนี้นิ่งเลย นี่ค่ะ ก็จะเป็นวิวธรรมชาตินะคะ วิวภูเขานะคะ ช่วงนี้หน้าฝนก็จะเขียวๆหน่อยนะคะ ถ้าหน้าแล้งฝั่งนี้ก็จะส่วนที่ไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่เนาะนี่ค่ะ วันนี้ฟ้าใสมากเลยค่ะ ช่วงนี้เวลาประมาณ 11โมงครึ่งนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นโทนนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นทิวเขานะ แล้วฝั่งขวาก็จะเป็นลำตะคองนะคะ ทุกคน ตอนนี้ช่วง ฝนลงนะคะ น้ำก็จะเต็มเขื่อนเลยทุกคนดูสิ เป็นทางด่วนที่สวย สวยมากๆจริงๆค่ะ นี่นะจ๊ะ ยิ่งถ้าขับฝั่งนู้นนะคะ ทางเข้าโคราชเนาะก็จะสวยกว่านี้อีกเพราะว่าจะได้เห็นวิวเขื่อนชัดๆเลยนะคะ นี่จ้า ฝั่งนี้ก็ดูวิว ภูเขาเพลินๆนะคะ บางช่วงก็จะสลับให้เห็นในส่วนของกังหันลมนะคะ นี่ค่ะ กังหันลมนี่ก็เมื่อก่อนนี้มีอยู่แค่ฝั่งลำตะคองนะคะ ตอนนี้ก็ พัฒนาทอดยาวไปถึงเส้นฝั่งชัยภูมิฝั่งนู้นเลยนะคะ ว้าวทุกคนฝั่งนี้ดูสิ วิวเขื่อนลำตะคองนะคะ นี่แล้วก็มีภูเขานะคะดูสิเขตภูเขานะคะ สวยงามมากๆเลย ลำตะคองบางช่วงก็จะเป็นพื้นที่ที่น้ำลดนะคะ เห็นทุ่งหญ้าเนาะ นี่จ้า ใครผ่านไปใครมายังไม่เคยขึ้นนะคะ ทางด่วน M6 นะคะ นี่วิว กังหันลม สวยมาก เอาละค่ะ นี่ละค่ะ ทางด่วน M6 นะคะ โคราชบางปะอินนะคะ ใครยังไม่เคยขึ้นต้องขึ้นมาชมกันนะคะ สวยจ้า